ตอนนี้เรามาขี่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ขุนเขา โอบล้อมไปด้วยเขา แล้วก็มีพระศิวะ
เราจะเดินทาง
เราจะเดินไป อ่า อะไรนะ ตอนนี้แบงค์แลนด์แดนมหัศจรรย์ว่าอะไรก็ไม่รู้ พูดไม่รู้เรื่อง อ้าว นี่คนเลมาอยู่อะไรบนภูเขาเนี่ยครับ
บีบอยภูเก็ต
บีดบอยภูเก็ตมาไงครับเนี่ย
ผมจำได้ผมเคยมา
ฮะ say hello พักพวกหน่อย
ฮัลโหลแม่
กล้องนี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ from ภูเก็ต
มันยิ้มเห็น
จะมารื้อฟื้นความเก่า
ยิ้มเห็นแต่ฟัน ข้างหน้าเนี่ยเป็นเต่าสระบุรี เจอทีไรก็บ่ายมือทุกที ไอ้ท่านี้คืออะไรไม่ไหว ซ้ายมือเป็นตู่ตีนผีหัก ตู่กินตีนผี วันนี้เป็นทริปเล็กๆ พาขี่เล่นๆ
เขาเยอะมากเลยทีเดียวครับพี่
แล้วลูกไหนคือ
ขึ้นไม่ได้สักเขาเลยพี่
ข่าวเขาสิวะ
จะมีอยู่ขนเดียว เขาที่มีขนเยอะๆ
หืม
เขายากไงพี่
อ๋อ เขาที่มีขนเยอะๆ
เข้าหน้าเข้าตา